ถัดมานะคะ ตัวที่ฉันจะใช้คือ Purederm ค่ะ Purederm ตัวนี้ฉันใช้ Light Texture เพราะมีความรู้สึกว่าผิวได้หายใจดีมากกว่าปกติ ซึ่งเรื่องนี้อ่ะก็จะบอกว่าเดี๋ยวไว้มาแชร์ละกันนะคะ ว่าใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไง แต่ค้นพบได้ว่าลงอะไรที่มันบางผิวลงมาหน่อยอะค่ะ มันทำให้ผิวแบบชอบมากกว่า อันนี้คุณต้องสังเกตผิวเอาเองนะคะอ่ะทีนี้วิธีที่การบีบ 1 เม็ดถั่วลันเตาค่ะ นี่ ตอนสำหรับตอนเช้าอ่ะให้คุณอาจจะบีบน้อยไว้สักนิดนึงก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นถั่วลันเตาที่เล็กนิดนึง แต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวฉันจะมีกันแดดด้วย เพราะฉะนั้นการน้อยลงมานิดนึงไม่มีปัญหา หรือถ้าคุณจะเยอะขึ้น อันนี้คุณปรับได้แต่ว่า basically อะค่ะ ให้เท่าเม็ดถั่วลันเตา1เม็ดพอ แล้วเวลาที่คุณใช้ก็คือ คุณกระจายตัวเขา แต่ไม่ต้อง warm ให้มันร้อน ไม่ต้องให้มือมันร้อนนะคะ แล้วคุณประคบ อ๋อ ถ้าใครจะแปะสิวแปะเลยนะคะ เพราะว่าดิฉันไม่แปะสิวมา แล้วก็เวลาที่คุณประคบอะค่ะ คุณค่อยๆประคบไป ถ้าใครรู้สึกว่าระหว่างวันน่ะ T-zone มันๆอะไรเงี้ย ให้คุณประคบเริ่มออกจากข้างๆค่ะ ข้างๆมาก่อนแล้วก็ค่อยเข้าข้างหน้านะคะ ไม่พอค่อยเพิ่ม ถ้าสมมุติว่าคุณลงขั้นตอนนี้ไปแล้วใช่ปะแล้วรู้สึกว่าทิ้งไว้สัก 20 นาที แล้วถ้าไม่ได้มีกันแดดต่อนะ ถ้าทิ้งไว้สัก 20 นาทีแล้วมันมีความแดงขึ้นมาทั้งหน้า หรือว่ามีความวูบวาบ ให้คุณเพิ่ม Purederm ไปได้อีกครึ่งโดส ก็คือครึ่งเม็ดถั่วลันเตาค่ะ ทั่วหน้าหรือว่าเฉพาะบริเวณที่เป็นนะคะ วิธีการสังเกตก็คือมันจะจึกๆค่ะ เช่นตรงบริเวณเนี้ย มันจะมีการ itch แบบคันหรือว่ามีการแดงแบบวูบวาบร้อนวูบวาบทั้งหน้าอย่างเงี้ย ให้คุณเพิ่ม Purederm ได้ครึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็รอไป อันนี้เอาไป apply ได้กับมอยเจอไรเซอร์ทุกตัวนะคะ แต่ดอกจันไว้สักนิดนึงนะคะ ว่าถ้าใครใช้มอยเจอไรเซอร์ที่มีความ watery นิดนึง เช่นแบบพวก Curel ที่มันค่อนข้างมีความว่าไงดี เหลวสูงอะ่ะ เออ เหลวสูงอะ่ะ มันอาจจะมีการแสบเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณเน้นไปในทางที่เป็นรูปแบบครีมมากกว่า อาทิเช่น Eucerin Instant Calming นะคะ เพราะว่าดิฉันได้ลอง Curel มาแล้วเหมือนกันในจังหวะที่พังเหมือนกันเนี่ย มันให้ความรู้สึกว่ามันซึมลงผิวไวเกินไปอะ่ะ มันไม่สบายเท่าตัว Purederm อะเอางี้ละกัน รู้สึกว่า Purederm สบายที่สุดนะคะ แล้วก็ตัว Eucerin Instant Calming ได้เหมือนกัน แต่ Eucerin Instant Calming มันตีกับกันแดดเยอะอะเพราะฉะนั้นดิฉันเลยสลับมา Purederm ชอบมากกว่านะคะ รอเสร็จแล้วแค่นี้นะคะ ใครมี eye cream เว้นรอบ eye เว้นรอบดวงตาไว้แล้วก็นิดเดียวนะคะ แล้วก็ทา ซึ่งดิฉันจะข้ามไป เพราะว่าอยากให้คลิปนี้เป็นการใช้อะไรที่แบบมินิมอลที่สุดเท่าที่จะจำเป็นเท่านั้นไม่เอาเยอะเลยนะคะ ก็มีประมาณนี้แล้วคุณก็รอให้ทุกอย่างเซตตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลง Avène กันค่ะ